สำหรับใครที่เล่น Toilet Tower Defense และกำลังหาซื้อเพชรราคาถูก วันนี้ผมแนะนำ Bubble Shop ครับทุกคน มีบริการเติมเพชรราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สิบ บาทเท่านั้น และมีแพ็กอื่นๆให้เลือกจัดตามงบเลยครับทุกคน แถมไม่ต้องให้รหัสผ่านเลยครับ เพียงแค่ใช้ username เท่านั้น บริการไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจจิ้มลิงก์ปักหมุดตรงด้านล่างเลยครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวละครนะ Godly นะครับผมที่มีน้อยมากๆนะแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ตัวเท่านั้นนะทุกคนนี่ครับตัวนี้ฮะ Titan Pencil Woman นะครับทุกคนอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงเจอแล้วครับทุกคนเห็นไหมมีโคตรน้อยเลยนะทุกคนแล้วก็เป็นตัวละครที่มี damage ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น นะฮะแล้วก็ระยะ blast range ก็คือระยะแบบที่มันแบบกระตีกระจายออกไปถึง สิบห้า หน่วยเนี่ยทุกคนเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันโหดแค่ไหนนะครับทุกคนไปเริ่มกันเลย ก็เริ่มแล้วนะทุกคนต้องวางตัวฟาร์มก่อนนะฮะโอเค วางตัวฟาร์มไปก่อน เออวาง Octopus วี ไอ พี แล้วกันเพราะมันตัวหลุดแล้วตอนนี้ปึ๊บ วางไปก่อนเลยแล้วก็นี่ฮะตัวฟาร์มเงินปรับวางลงไปฮะผมชอบตัวนี้มากเลยนะ Gingerbread House นะมันฟาร์มเงินได้ดีมากนะวางได้ตั้งสี่ตัวเลยนะครับ อ่าโอ้แหลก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  เนี่ยแล้วผมเอาตัว buff นะฮะทั้ง buff เอ่อ cooldown นะฮะ buff damage นะครับผม buff ระยะก็คือเอามาครบเลยนะเพื่อให้มันรีด damage ได้ดีที่สุดนะสำหรับไททันเพนซิลนะครับทุกคนมาดูกันว่ามันจะโหดแค่ไหนนะฮะสำหรับน้องไททันคนนี้นะทุกคนเป็นไททันตัวเมียนะเอ้ยเป็นไททันผู้หญิงนะครับทุกคน <laughs> ผมชอบติดเรียกตัวเมียตัวผู้ไงโทษที ชื่อ อ่าอัปเกรดไปครับ อ่าโอเค แล้วก็ปุ๊บ อัปเกรดตรงนี้ไป แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะฮะ อ่าตรงนี้ ตรงนี้รอก่อน ฟาร์มเงินไม่พอ มาเงินพอแล้วเราสามารถวางได้แล้วครับทุกคนนี่เฮ้ยมีระยะอะไรระยะด้านในด้วยเฮ้ย hitbox รู้สึก hitbox น้อยนะดูดิฮะ hitbox น้อยมากครับ โอ้ขานี่เรียวยาวๆนะขานี่เรียวมาก hitbox รู้สึกน้อยมากนะทุกคนเดี๋ยวเพราะมันวางตรงนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมขอย้ายตรงนี้ก่อน อ่าโอเค อ่า hitbox ไม่ไม่ hitbox ไม่กว้างนะทุกคนใช้ได้นะ hitbox ไม่กว้างนะครับ โอเควางไปแล้วนะฮะตอนนี้มันเป็นอะไรอ่ะ คือเขาทำอะไรอ่ะ เอามือเอามือบีบเหรอ โอเค เอามือบีบเอามือบีบนะตอนนี้นะฮะ อ่าอัปเกรดไปก่อนตอนนี้ ยังไม่รู้เหมือนกันเขาทำอะไรได้ตอนนี้นะฮะเป็นการเอามือบีบนะแล้วเหมือน toilet มันจะอยู่นิ่งๆนะอ๋อนี่ไงเหมือนมันจะกลายเป็นแบบเหมือนตัวแบบว่าลางๆอ่ะดูสิ อ๋อเหมือนตัวมันลางๆนะ คือยังไงอ่ะไม่เข้าใจความสามารถนะฮะแต่น่าสนใจดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อนนะกันรอดูก่อน อัปเกรดก่อนตอนนี้อัปเกรดก่อน เสียดายนะอยากได้แบบว่า shiny อ่ะถ้าเกิดได้ shiny จะเทพน่าดูนะทุกคนโอเคขั้นต่อไปนะพันห้าร้อยนะเพิ่ม damage อีกหกพันนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะขั้นต่อไป เฮ้ย เหมือนมันตัวละครมันจะลางๆนะดูดิเห็นไหมปกติมันจะหายไปเลยนะนี่มันลางๆนะฮะเห็นไหม เป็นลางๆนะครับแล้วเหมือนมีติดอะไรด้านในด้วยหรือเปล่า อ๋อไม่มีไม่มีโอเคขั้นต่อไปนะครับพันห้าร้อยนะตอนนี้ damage เป็นหนึ่งหมื่นนะฮะระยะเป็นสี่สิบห้านะครับทุกคนและก็ตอนนี้เป็น Explosion Radius ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ยังเป็นแค่แบบว่าการโจมตีแบบฮิตเดียวอยู่นะฮะ อ่าโจมตีไปโจมตีไปเดี๋ยวเราอัปเกรด บ้านฟาร์มเพิ่มก่อนนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืมเออเดี๋ยวบ้านฟาร์มที่จริงผมว่าผมว่าควรวางไกลๆดีกว่านะมันจะได้แบบไม่แย่ง damage นะฮะไม่แย่ง damage ตัวละครนะทุกคน ไม่งั้นมันแย่ง damage ตัวละครนะเดี๋ยวเราค่อยย้ายทีละนิดทีละหน่อยแล้วกันปึ๊บ โอเคจะได้เห็น damage ตัวละครกันแบบเต็มๆนะ อ่ะผมก็ย้ายมาแล้วนะครับแล้วก็ มาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะฮะส่วนตัวนี้เอาไว้ตัวนี้แหละเพราะว่าขี้เกียจเลื่อนแล้วตัวนี้ โอเคฟาร์มเงินไปก่อนนะฮะขั้นต่อไปเป็น สองพันห้าร้อย นะ damage เป็น สองหมื่น แล้วนะครับ ก็ยังไม่โจมตีเป็น เอ แอล อี นะฮะ อ่าเอ้ยนี่ไงขั้นต่อไปเป็น เอ แอล อี แล้วโอเคเดี๋ยวอัพตังก่อน ปึ๊บจะได้มีตังในการอัปเกรดนะครับ บ้านนี้มีอะไรอัปเกรดให้อีกบ้างไหม เงินไม่พออัปเกรดโอเคเดี๋ยวรอเงินมานะฮะ เงินมาแล้วอัปเกรดบ้านนี้ไปโอเค ห้าพัน นะครับ รอไป อัปเกรดบ้านก่อนบ้านฟาร์มสำคัญสุดตอนนี้นะครับจะได้มีเงินเยอะๆนะฮะ อ่าเฮ้ยแต่เท่นะผมชอบนะฮะดีไซน์คือเท่มากครับดีไซน์คือเท่มากแล้ว hitbox ก็ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับทุกคนเอ้ย จะว่าไม่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่นะแต่มันเป็น T-pose เนาะมันก็น่าจะดีอยู่แหละ T-pose นะฮะโอเค ห้าพันนะอัพไปเลยป้าบมาแล้วครับทุกคนโจมตีเป็น เอ แอล อี แล้วครับทุกคนตอนนี้นะฮะโอ้โหระเบิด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 เว้ย นี่ไง มีระยะด้วยระยะภายในคืออะไรอ่ะผมอยากรู้ ระยะภายในแบบว่าถ้าเกิดเดินชนตัวละครมันจะนี่เหรอมันจะแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ มันจะโดน damage หรือเปล่า นะฮะที่เป็นแบบตัวลางๆเงี้ยนะฮะ เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะฮะ คาดการไปก่อนตอนนี้อ่ะอัพตันแล้วตอนนี้ โอเค ตอนนี้ damage เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้ตอนนี้ damage สี่หมื่นแล้วทุกคนนะครับก็ระยะห้าสิบห้าระยะถือว่าไกลนะครับมีการโจมตีถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รูปแบบนะตอนนี้นะฮะการโจมตีถึงสี่รูปแบบแล้วทุกคนตอนนี้ โอ้โหไม่ธรรมดาครับตัวนี้นะฮะ แต่วงคือเวอร์จัดนะวงมันหลากหลายเกินนะครับ อัปเกรดตัวฟาร์มเงินไปก่อนตอนนี้ เดี๋ยวค่อยอัพต่อนะฮะค่าอัพขั้นต่อไปหนึ่งหมื่นนะ มาเงินพอแล้วทุกคนขั้นต่อไปฮะอีกหนึ่งหมื่นนะครับตอนนี้ damage เจ็ดหมื่นแล้วครับทุกคน อีกขั้นหนึ่งน่าจะตันแล้วนะเพราะว่ามันเป็น damage สี่หมื่นห้าพันนะฮะน่าจะตันแล้วอีกขั้นหนึ่งนะครับดูครับเก่งไหมทุกคนผมว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับเป็นตัวเก่าแล้วเนาะ damage ก็แสนสองนะก็ถือว่าเป็น godly ที่ใช้ได้เลยนะฮะ นี่ฮะระยะโจมตีคือหลายรูปแบบมากเดี๋ยวเราอัพให้ตันอีกขั้นหนึ่งนะครับ damage รุนแรงครับทุกคนแล้วมีเกราะให้ด้วยนะฮะเกราะมาสิบหน่วยนะครับถือว่าเยอะอยู่นะป้องกันได้สิบครั้งนะครับแล้วก็แอนิเมชันก็ดูดีอยู่ครับนะฮะ แต่เสียดายนะถ้าแอนิเมชันใน game นี้มันแบบมันแบบไม่ตุ้มตามไม่แบบตุ้มตามแบบแทนที่แบบทำท่าต่อยให้มันดูดีอะไรดีๆหน่อยมันนี้มันแบบมันดูเฉยๆไปหน่อยนะฮะ โอเคสองหมื่นแล้วครับตันแล้วครับทุกคนตอนนี้ damage นะฮะแสนสองหมื่นนะครับทุกคนอ่าขั้นนี้จะมีอะไรบ้าง ขั้นนี้ทำอะไรได้บ้างเอ่ย ดูสิ แค่นี้เหรอมีวงกลมโจมตีเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วงเหมือนเดิมนะทุกคน อ่าประมาณนี้นะวงนะฮะเดี๋ยวเรามาอันนี้บ้างเพิ่ม damage ให้เขาบ้างนะฮะโดยการนี่ฮะวางนี้ไป เพิ่มเป็นตีไวก่อนนะฮะตอนนี้ เพิ่มตีไวก่อนปึ๊บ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 อ่าตีไวแล้วแล้วก็เพิ่ม damage ด้วยครับตอนนี้อ่าปึ๊บ วางเพิ่ม damage ไปปึ๊บปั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 ๊บ อ่าอัปเกรดไปนะยังไม่ตันนะตอนนี้ยังไม่ตันนะนี่ฮะตีไวมากตอนนี้นะฮะแล้วก็ damage แรงขึ้นนะครับ อัปเกรดก่อน อีกอ่าเจ็ดพันละโอเคตันแล้วครับตอนนี้เป็นแสนเอ่อหนึ่งแสนห้าหมื่นนะทุกคน damage ดี พี เอส ถือว่าแรงมากนะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับตอนนี้ อ่าเดี๋ยวต่อไปวางตัวนี้ครับเพิ่มระยะนะฮะ เพิ่มระยะ ไททันสวัสดนะฮะ เพิ่มระยะไปอีกบอกเลยครับอย่างโกงนะครบครันมากครับระยะ นี่ฮะระยะเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวมาดูกันระยะเจ็ดสิบเจ็ดแล้วตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผ่านไปได้กี่ wave นะฮะสำหรับตัววางแค่หนึ่งตัวนะครับทุกคนจะผ่านไปได้กี่ wave เอ่ยนะครับ อ่านี่ฮะสไตล์การโจมตีเป็นแบบ ประมาณนี้เลยนะฮะเอฟเฟกต์มันอาจจะไม่แบบไม่ไม่เด่นชัดขนาดนั้นนะฮะก็เลยแบบวัดไม่ได้จริงๆว่ามันเป็นยังไงนะฮะ แต่ดูท่าทางแล้วก็เก่งอยู่แหละตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามันมาในตู้ไหนน่าจะเป็นตู้ของไททันเพนซิลเอ้ยตู้ของเพนซิลแมนตอนนั้นนะที่มันมีพวกซีเพนมีพวกอะไรมานะฮะ โจมตีไปปับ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 อืม อ่าเดี๋ยวอัปเกรดไปนะฮะผมนึกว่ามันจะแบบเสกยานรบอะไรมาอะไรเงี้ยไม่เห็นเสกยานรบออกมาเลยอะเศร้านะ นึกว่าจะเสกยานรบออกมาจบแล้วชีวิตบอกเลย ถ้าเสกยานรบออกมานี่เท่เลยนะทุกคน เสกแบบยานรบออกมาเหมือนเหมือนในในในแอนิเมชันนะครับ อ่าโจมตีไปตอนนี้สามสิบสาม wave แล้วนะฮะเก่งกว่าไอซานต้าเยอะเลยทุกคนผมบอกเลยนะฮะซานต้านี่กากชิบหายนะฮะทุกคน ตัวนี้เก่งกว่าเยอะเลย <laughs> นี่นะพอตันแล้วนะทุกอย่างตันหมดแล้วนะครับเป็นเอ่อระยะตอนนี้ระยะแปดสิบสี่นะครับ damage ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น นะฮะแล้วก็ cooldown เป็นเจ็ดสิบแปด wave นะทุกคนเอ้ย ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด วินะฮะทุกคน cooldown พูดเป็นเจ็ดสิบแปด wave เฉยเลย เบอร์ละเบอร์ละ ตอนนี้สี่สิบเอ็ด wave แล้วทุกคนนี่นะฮะมาดูกันนะฮะว่า ไททันเพนซิลวูแมนเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับทุกคน ผมบอกเลยนะไปได้ไกลแน่นอนนะเพราะว่า damage มันแสนสองนะมันก็แรงอยู่นะครับ แล้วก็วงมันไหลละหลายหลากเลยนะเอ้ยหลากหลายด้วยนะครับ อ่าโจมตีไปเริ่มหลุดแล้วเริ่มหลุดแล้ว แต่ก็ไหวอยู่เลยมั้งสู้ๆนะสู้ๆนะผมนึกว่ามันจะแบบจะเสกตัวละครอย่างอื่นออกมาไม่เห็นมีหาอะไรเลยอ่ะโอ้โหเศร้านะแบบเสียใจนะแบบ ผมก็คิดว่ามันจะแบบมีอะไรมากกว่านี้อ่ะเออ ที่ไหนได้แค่นี้เหรอ <laughs> บอสบอสยังไม่โดน damage เลยบอสอยู่ไหนวะ เออบอกบอสอยู่ไหนวะบอสยังไม่โดน damage เลย บอสตัวไหนอ่ะ ยังไม่เห็นโดน damage เลยโอ้ยตัวตัวเริ่มหลุดแล้ว อันนี้ที่ผมถ่ายปกไว้นะขายทิ้งก่อน โอเค มาดูกันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับสำหรับตัว ไททันเพนซิลนะฮะ เดี๋ยวเราเอามาวางไว้หน่อยอีกตัวนึงแล้วกัน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะฮะ วงนี่ครับวงเป็นไง วงก็ถือว่าใช้ได้นะครับวงนะฮะหลากหลายนะครับ แต่ความหลากหลายนี้ก็ทำให้ damage กระจายนะฮะ อ่าโจมตีไป เหมือนเขาโยนอะไรเรามาอีกอันหนึ่งด้วยนะอ๋อเป็นของอันนี้ของไอ้นี่นะฮะ ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้นะครับที่โยนออกมา โอเค วางไปวางเพิ่มวางเพิ่ม ลองวางเพิ่มแล้วไม่งั้นเดี๋ยวแพ้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวขายขี้หน้าหมดนะไปถึงไททันเพนซิลเลยนะเว้ยเออนี่ไงพอพอวางเยอะๆเริ่ม damage เริ่มมีแล้วเริ่มแบบเริ่มไหวแล้วทุกคนเริ่มไหวแล้ว damage เริ่มมานะฮะ ต้องต้องให้ดึงประสิทธิภาพถึงขั้นสุดก่อนสินะถึงจะแบบไหวนะฮะ โอเคโจมตีไป แต่แต่รู้สึกว่า hitbox ก็ยังใหญ่อยู่ดีนะครับ hitbox ก็ยังถือว่าใหญ่อยู่ดีนะฮะ ถ้าเกิด hitbox มันเล็กกว่านี้น่าจะดีกว่านี้นะครับแต่มันอย่างว่าเป็นไททันอ่ะเนาะมันก็เลยตัวใหญ่นะฮะ อ่านี่ฮะ อัปเกรดตัวหนึ่ง มาเลยมาเลยมาเลย ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวชิวอยู่ไหวชิวอยู่ อ่ะ อีกตัวหนึ่งปั๊บอ่ะอัพได้แล้วครับตันแล้วครับนี่ฮะวางไปสักสี่ตัวแค่นี้ก็พอแล้วกันนะฮะ วางไม่เยอะวางไม่เยอะนะครับ เก่งนะเนี่ยเก่งนะเนี่ยจะว่าไปใช้ได้เลยนะเนี่ย สู้ๆเขานะ เราคุณผู้หญิงทั้งหลายแหล่นะครับ ลุยไปเลย หุ่นยนต์ Learn Hard Toilet เอ้อันนี้ยังไม่หมดอีเวนต์เลยเนี่ยมันยังมาอยู่เลยเนี่ย นึกว่ามันจะหายไปแล้วนะก็ยังมีอยู่ดีนะฮะ โอเค จะปิดอย่างนี้ยังไงวะไอ้ปิดตรงเนี้ยไอ้เงินที่มันขึ้นมาเนี่ยทุกคนปิดยังไงมีใครมีรู้วิธีปิดบ้าง ให้มันปิดให้มันปิดไปอะ มันนี่อ๋อนี่ไงตรงนี้นี่ฮะเอาไปโอเคนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว ปิดไปนะรำคาญลูกตานะเห็นแล้วแบบแสบตานะมันขึ้นมาแล้วแบบมันสว่างสว่างไงไม่รู้นะครับ อ่านี่ฮะ ผมว่าน่าจะไหวถึงประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบเวฟนะฮะถ้าเกิดไม่วางตัวอะไรเพิ่มเติมช่วยนะฮะ แต่ก็เกินความคาดหมายนะผมคิดว่าตอนแรก จะกากนะ ถือว่าใช้ได้เลยครับตัวนี้ โจมตีไป ตอนนี้ก็ห้าสิบแปด wave แล้วนะครับตัวเริ่มหลุดแล้วนะตอนนี้นะครับมาดูกันว่าจะเหลือเท่าไหร่นะเอ้ยโอ้โหเกือบหกสิบ wave นะทุกคนก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งหนึ่งใช้ได้เลยนะฮะแต่ก็ยังกากอยู่ดีสำหรับผมนะครับก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้นะชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ผมจะพยายามหาตัวยากๆนะมารีวิวกันนะทุกคนบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่part หน้านะครับทุกคนเจอกันจ้า